โอเคครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอนำคุณผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ Toyo Racing Car Thailand นะครับ สนามนี้ก็เป็นสนามที่ 4 ประจำปี 2020 นะครับ เรายังคงปักหลักทำการแข่งขันกันอยู่ที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยานะครับ การแข่งขันของพวกเรานั้น มีขึ้น 3 วันนะครับ ในวันศุกร์นะฮะเป็นวันฝึกซ้อมนะครับ วันเสาร์ช่วงเช้าจะเป็นการ qualify แล้วบ่ายจะทำการแข่งขันใน race ที่ 1 นะครับ ผลของการแข่งขันใน race ที่ 1 จะเป็นลำดับสตาร์ทใน race ที่ 2 นะครับ ซึ่งก็ในวันนี้นะฮะเราก็ได้รับเกียรติจากเหล่าบรรดาท่านผู้ให้การสนับสนุนนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับท่านแรกครับ คุณปฏิทานอนันต์รัตนสุขครับ จากบริษัทตอสยามคอมเมอร์เชียลครับ ต่อไปนะครับเป็นท่านที่2นะครับ คุณจิรายุทธอดิเทพนารังกุล จากบริษัทตีเพชรอีซูเซลครับรถยนต์อีซูซุนะครับพิยุทธของพวกเรา ต่อไปนะครับเป็นท่านที่3นะครับ คุณกิติทัศน์คชมหิตจากบริษัทริชไวท์ นะครับ คุณโน้ตนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ วันนี้แหม่เป็นโอกาสดีเราได้รับเกียรติจาก เฮียเกานะครับ คุณประเสริฐก่อเกียรติอุดมนะครับ จากนิโตเฮดเดอร์เทอร์โบนะครับ สวัสดีครับเฮียเกาครับ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับ เป็นตัวแทนของคุณกิตติกรนินรัตนกุลนะครับ คุณกฤชกรแสงทรัพย์นะครับ จากบริษัท KPS Accessory การแข่งขันของพวกเรานะครับ ยังคงได้รับการสนับสนุนนะครับ จากผู้ ให้การสนับสนุนทุกท่านด้วยดี และที่สำคัญนะครับ เรายังมีการควบคุมการแข่งขันจากราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยนะครับชีฟสจวตท่านแรกในวันนี้นะครับ คุณโชติชื่นชมนะครับ ตัวแทนจากราชยานยนต์สมาคมประเทศไทย ท่านที่สองนะครับ คุณสุรพลอารมณ์สุโขนะครับ จากราชยานยนต์สมาคมประเทศไทย แล้วก็คุณรังสรรค์เหมือนแก้วนะครับ จากราชยานยนต์สมาคมประเทศไทย และในโอกาสนี้นะครับ ผมใคร่ขอกล่าวนะครับ แนะนำเหล่าบรรดานักแข่งที่เข้าร่วมทำการแข่งขันในรุ่นของ Isuzu One Make Race ซึ่งเป็นไฮไลท์ของการแข่งขันดังนี้นะครับ ท่านแรกนะครับ คุณไซมอนมาพะเขนะครับ จากทีม GT Resident นะครับ นี่ฮะเป็นโฉมหน้าของเหล่าบรรดานักแข่งนะครับ ท่านที่สองนะครับ คุณนิรุตสุจริตนะครับ จากล้อโรต้านะครับ ท่านที่3ครับ คุณสรันธรรมาสิริกุลนะครับ จากไวส์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นคุณสรายุทธหานก้านะครับจากไว้อีกหนึ่งคันเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับจากยางโตโยไทนะครับ ดารานักแข่งนะครับคุณแอนดรูโคนินนะครับ นะฮะตอนนี้มากความสามารถในช่องเจ็ดสีนะครับ แล้วก็ท่านต่อมาครับคุณวศินทร์สินเจริญกุลจากไวส์นะครับแล้วก็ วิทยาลัยเทคโนโลยีอากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร ท่านต่อมานะครับกำนันชาตรีนะครับ กำนันชาตรี อ้าวโทษทีนะฮะ โทษทีครับคุณวรวิทย์เจริญสันติสุขนะครับจาก SC Automax ก่อนนะครับ SC Automax หมายเลข 48 ท่านต่อมาครับกำนันชาตรีวงน้อยนะครับจากไวส์นะครับแล้วก็ จังหวัดกาญจนบุรี ท่านต่อมาหมายเลข 66 ครับจากไฮโดรซินครับคุณชยพลจันทกิจนะครับ ท่านต่อมาครับหมายเลข 99 ธนวัฒน์ตั้งจิตมณีศักดาครับเจ้าบาสจากโปรสปีดนะครับ ท่านต่อมาครับจากนิโตะนะครับคุณวริศอ่อนระยับนะครับ ท่านต่อมานะครับ คุณณัฐพงษ์เหลาคมหมายเลข 71 จากบุรีรัมย์นะครับ อัมพันธ์ทานสปอร์ตส่งเข้าประกวดนะครับ ท่านต่อมาครับหมายเลข 168 ครับคุณอุกิจมากสัมพันธ์นะครับจากฟ้าเจริญยางยนต์นะครับ ท่านต่อมานะครับหมายเลข 98 วุฒิพัฒน์คงกิติพงศ์นะครับจาก KM นะครับออโตแม็กนะครับ ท่านต่อมานะครับหมายเลข 45 คุณธนพลทองเจือนะครับจากปตท.นะครับ ท่านต่อมานะครับหมายเลข 15 คุณประกรณ์ธรรมโชตินะครับจากบุญยางชลบุรี และปิดท้ายด้วยการสตาร์ทอันดับหนึ่งวันนี้นะครับหมายเลข0สัญญาพลเยี่ยมจากบุญยางชลบุรีครับ ในโอกาสนี้นะครับผมก็ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับมีความสุขกับการแข่งขัน ในวันนี้นะครับพวกเราก็ยังคงอยู่ภายใต้บรรยากาศของ การแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับยังไงก็ป้องกันตัวด้วยนะครับทางคณะนักแข่งทางคณะผู้จัดนะครับขอส่งแรงใจให้ทุกท่านนะครับ มีกำลังใจในการที่จะป้องกันโรคระบาดโควิด -19 ครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมการแข่งขันสนุกๆในรุ่นของ Isuzu One Make Race กันครับ
อันนั้นแหละฮะเมื่อกี้นะครับเป็นพิธีเปิดนะครับอย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยวเอาภาพไฮไลท์ตรงนี้นะครับไปอยู่ในช่อง New 18นะครับเวลาบ่าย 2 โมงตรงนะครับ อันนี้เพื่อนพี่น้องที่อยู่ใน live streaming ครับ ก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับนี่บรรยากาศสดๆนะครับที่สนามพีระเพอร์กิจพัทยาแห่งนี้ครับ ต้องขอขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะครับ ผู้บริหารทุกท่านและก็นายสนามนะครับสจวตนะครับ จากราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยนะครับ นี่ฮะรายการแข่งขันเรียกว่าโตโยอิซูซุวันเมกเลสเนี่ย เข้าสู่สนามที่ 4 กันแล้วนะครับแล้วก็นักแข่งหัวแถวระดับประเทศเยอะทีเดียวนะครับสำหรับสายปิกอัพนะฮะ ช่วงนี้ยังเป็นบรรยากาศสดๆนะครับไปในสนามนะครับเพราะรอสัญญาณที่จะเข้าถ่ายทอดสดกับช่องนิว18 เวลาบ่าย 2 โมงตรงนะครับ อันนี้ผู้บริหารเดินดู กำลังทักทายกันอยู่นะครับ
เป็นเสียงของพี่บังหรือเปล่า
ทักทายอยู่นะครับ
ตอนนี้พี่บังพูดอยู่ เสียงของพี่บัง เข้า live streaming แต่มันไม่ได้ยินในหู
นี่ครับผู้บริหารนะครับจากตรีเพชรอีซูซุครับพี่ยุทธฮะอดิเทพพระรางกูล
พี่ยุทธจิรยุทธอดิเทพนรังกูลนะฮะจากตรีเพชรอีซูซุนะฮะ
ใช่ครับ นี่ฮะแล้วก็จากตอสยามใช่ครับพี่โม
จากต่อสยามอีกคนหนึ่งนะฮะ
เดินทักทายนักแข่งครับตามรถครับ นี่ฮะนี่ฮะคุณโน้ตไว้นะฮะ ไว้ Automotive Liquid นะครับตอนนี้คือมันบรรยากาศสดๆนะเนาะในสนามนะครับ
ครับ
นี่ฮะคุณอดิศักดิ์มาซอครับผู้จัดการแข่งขันครับเดินพาผู้บริหารนะครับ ทักทายนักแข่ง
ครับ
วันนี้เรียกว่าการแข่งขันเราเนี่ยครับใครที่อยู่ใน live streaming นะยาวๆครับพี่โมฮะ อยู่กันเย็นๆเลยมี E45 อีกนะครับ
ครับ
E45 อีก นี่ฮะรถคันนี้เห็นหัวแดงๆนี่ขับโดยเก่งรวิทย์นะฮะเก่งรวิทย์อ่อนระยับ
วริศ
ใช่ไหม
เก่งวริศอรยับ
เก่งวริศอ่อนระยับนี่ฮะเฮียเกาฮะให้ความกำลังใจครับ นี่ครับรถคันนี้ครับเฮียเกานิโตะนะฮะ เรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักเลย
ครับ
นะครับกับรถคันนี้นะครับ หลายๆคนนี่เห็นไหมฮะนี่ฮะชมหน้าครับเก่งรวิทย์ครับนี่ครับ Racing Web เขาจะมีอะไรนะ งานของเขานะ
อ่าฮะ
ในวันที่ 11 นะครับใครที่ว่างก็ลองไปดูครับเฮียเขากับ Racing Web เขาจัดร่วมกันนะครับที่โชว์ DC ในวันที่ 11 ตุลาคมนี้นะครับว่างๆไปเดินเล่นได้นะครับ ผู้บริหารหลายๆท่านครับเดินสัมผัสนักแข่งครับนี่บรรยากาศในแทร็กเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งฮะเราจะเข้าสู่สัญญาณถ่ายทอดสดนะครับ นี่ผมพูดนี่ให้พี่น้องใน live streaming ให้ยินก่อนนะครับพี่โมนะ
ฮะ ผู้บริหารเองก็พยายามที่จะพบปะนักแข่งให้ครบทุกคนนะฮะเวลาตอนนี้ก็
ใช่ครับ
เหลือเฟือนะฮะ ตอนนี้ก็นักแข่งก็ relax นะฮะ เพราะเดี๋ยวต้องมีแรงกดดันในช่วงแข่งขันแน่นอนนะฮะ
ใช่ฮะ ครับ
ก็พบปะทุกคนนะฮะ
นี่ฮะทักทายครับนี่ฮะ
นี่วรวิทย์นะฮะเจริญสันติสุขจาก SC Automax
C Automax นะฮะ เดี๋ยวเขาจะลงทำการเขาเรียกว่าอะไรนะกี่รอบสนามเนี่ย
8 รอบฮะ
ใช่8รอบสนามครับกับ Toyo Isuzu One Make Race นะครับ นี่ฮะเดินมาทักทายอยู่นี่ถึงกลุ่มท้ายๆนะครับนี่รถสีน้ำเงินหัวแบบนี้
ครับ แอนดรูโคนินแน่นอน
แอนดูโคนินแน่นอนครับ แอนดูโคนินนะครับดารานักแสดงนักแข่ง ขับรถของโตโยต้า
ครับ
ใช่ไหมครับ
นะครับคุณปฏิภาณอนันตรัตนสุขนี่ก็มา
นี่ฮะ นี่ฮะแอนดูครับนี่
เนี่ยฮะ
นะครับรอเลยนะครับ PTT นะครับนี่พิตตี้จาก PTT Lubricant นะฮะ โตโยต้าก็มาครับแหมเรียกว่าสร้างสีสันครับ นี่ครับคุณพิยุทธครับลงไปถ่ายรูปร่วมด้วยนะครับ นะฮะ ดูครับ
เป็นการเก็บภาพประทับใจกันนะฮะ
เก็บภาพครับเก็บภาพบรรยากาศนะครับตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆครับรอครับ
เราก็จัดแข่งกันมา4 สนามแล้ว
ใช่ครับ นี่ฮะมีนี่โหติดสปอนเซอร์เพียบเลยครับ มีโกเป็กด้วยนะโกเป็กนะครับมีสิริอันนันต์นะครับ นี่ครับพี่บางพาดูมาเรื่อยๆครับนี่เป็นรถของใครครับพี่โมครับ
ครับ รถของเจ้าเดียฮะ
ของใช่ฮะนี่แหละฮะที่บอกว่า สรัน ธรรมาสิริกุลใช่ไหม ไว้ใช่ไหม
ด้านขวารถของเดีย
อ๋อท่านขวารถเดีย
ไวส์ นะฮะ
ขวารถของเดียครับ
นี่รถของสรันธรรมศิริกุลนะเจ้าซัน
นี่คันนี้ นี่ นี่คุณพ่อนะ
เป็นตัว เป็นตัวใหม่นะฮะพลานุภาพพลิกโลกนะฮะ
ฮะ เฮียบ้วยนะฮะลงไปเทรนอยู่ฮะ นี่ครับบรรยากาศนี่ฮะนายทอมนิรุตสุจริตครับดารานักแสดงนักแข่งอีกคนหนึ่งครับ ทอมมี่ชาแนลนะครับเขามีช่อง YouTube นะครับนี่ฮะ ขับคันนี้รู้สึกจะโลต้านะครับโลต้าส่งเข้าประกวดครับนี่ฮะพิตตี้จากโลต้านะครับ
อ่า ล้อโลต้าส่งเข้าประกวด
ทอมนี่ถือว่า หลังๆก็พัฒนาขึ้นมาเยอะครับ
ครับ
นะครับคือมาขับปิกอัพนะครับแต่ก่อนแกก็ขับในพวกชีดออะไรพวกนี้แหละ
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับ นี่ฮะ เป็นน้องน่ารักอีกคนนะพี่โมนะอารมณ์ดี
ครับ
วันๆเดินหัวเราะทั้งวันอะ
<laughs>
หัวเราะไปเรื่อยนะครับนี่ครับเฮียเกานะครับนี่ฮะ ใกล้แล้วครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ความมันนะครับไหลใจเย็นๆนะครับพี่น้องครับที่ดูกันอยู่ใน live streaming ครับตอนนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับการแข่งขันของเราด้วยนะครับกับการแข่งขัน Toyota Racing Car Thailand นะครับ นี่ฮะไซมอนนะครับนี่ครับจาก GT Resident นะครับบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับพี่น้องชาวบุรีรัมย์ครับเดี๋ยวสนามสุดท้ายนะครับสนามที่ 6 เราเจอกันแน่นอนครับ นะครับในวันที่ 25-27 ธันวาคมนี้นะครับเรียกว่าไป Christmas race เลยดีกว่า Jingle Bell เลยนะครับไป Jingle Bell กันที่นั่นนะครับ
Jingle Bell Racing
Jingle Bell Racing เขาเรียกว่าซานต้าเอาของขวัญความสุขนะฮะไปส่งมอบให้พี่น้องชาวบุรีรัมย์ครับนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวด้วย
อืม
นะครับ บุรีรัมย์นะครับ เป็นเมืองที่พัฒนาได้แบบรวดเร็วนะฮะ รอสักครู่นะฮะ
อ่าตอนนี้ก็โอ้ผู้บริหารก็เดินตั้งแต่หัวแถวจนถึงท้ายแถวเลยนะฮะเพื่อ
ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ใช่ครับหัวขบวน
สร้างกำลังใจให้กับนักแข่งนะฮะ
ใช่ครับ และหลังในรุ่นนี้ฮะเรายังมีความมันอีกหลากหลายรุ่นนะครับที่จะแข่งต่อจาก Isuzu นะครับเพียบเลยนะครับ
F1S F1.5 ก็มารอนะฮะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เราจะถ่ายทอดสดทางช่องนิว 18
เรียกว่ามันเลยแหละฮะมันเลยฮะรุ่นนี้เนี่ย เมื่อวานนี้สนุกจริงๆฮะหวดกันยับเลยนะครับ และนี่ฮะบรรยากาศนี่ฮะสีสันจากพิตตี้นะฮะ
นี่รวมพิตตี้นะเนี่ย
รวมมาเลยนะครับ แล้วก็แอนดูฮะ
แล้วไปยุ่งอะไรกับพิตตี้เนี่ย
แอนดูก็จะต้องเข้าไปอยู่กับน้องเขาเสมอฮะ นี่ฮะ แปมเป็นน่ารักตลอดเลยฮะแอนดูฮะ
อืม
นะฮะพ่อหนุ่มอารมณ์ดีครับเมื่อวานนะครับคุยกับแอนดูอยู่นะครับนี่ฮะ อันนี้ครับ เจ้าชู้ไม่มีให้เห็นครับแอนดูครับบอกเลยฮะ
อ่ะฮะ
เจ้าชู้ไม่มีให้เห็น
เออเนี่ยแม่บอกแล้ว
เนี่ยมันเป็นงานผมรู้คุณผู้ชมอย่าไปเชื่อนะเป็นงานจริงฝืนนะดูเนี่ยฝืนรู้
อืม
นะครับ นี่ครับ เรียกว่า เรียกเป็นสร้างสีสันอีกคนหนึ่งครับและขับดีนะครับแอนดูพัฒนาขึ้นมาเยอะครับขับดีทีเดียวได้ถ้วยด้วยนะครับ
อ่า มากล้องก็
นี่ฮะบรรยากาศสดๆครับนี่กล้องนะฮะทีมงานนี่ฮะระดับว่า
ตามกันมา
high-end เลยดีกว่านะฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะภาพเนี่ยสัญญาณภาพที่ชมอยู่เนี่ย คือการเดินสายการลายกล้องวางมุมกล้องเนี่ยฮะสำคัญนะครับ
ช่วงสัมภาษณ์นักแข่งเนี่ย
เรียกว่า
ตรงนี้อาจจะยาวหน่อยนึงก็ได้นะ
คือกล้องระดับ high def ฮะ
เพราะว่า
high คุณภาพนะฮะ จาก V6 นะฮะต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ เสียงผมก็หายไปเรื่อยๆแล้ว นะครับ
ให้พี่บังสัมภาษณ์นานๆหน่อยก็ได้
ส่วนผมนั้นก็นั่งอยู่ข้างบนนั่นแหละฮะ น่ะที่ยืนอยู่บนป้ายพิระนะผมเองอะใครวะ
<laughs>
นะครับ เรียกว่าโอ้โหที่ผ่านมาครับศุกร์เสาร์จนมาถึงวันนี้ครับ Race Sunday เนี่ยโอ้โห สนุกจริงๆครับมัน ตั้งแต่ต้นนะฮะยันจบนะฮะอย่าไปไหนนะครับดูกันใน live streaming ยาวๆนะครับแล้วเดี๋ยวบ่าย 2เนี่ยเราจะเข้าสัญญาณกันที่ถ่ายทอดสดนำช่อง New 18ครับ วันนี้นี่ครับ
ตอนนี้นักแข่งก็เตรียมความพร้อมแล้วนี่
นี่ครับพี่พีทครับธนพลทองเจือครับนี่ครับสวัสดีครับพี่
ธนพลทอง
นะครับเมื่อวานผมก็เชียร์พี่เขาอยู่นะครับเมื่อวานก็ได้ถ้วยนะครับพี่พีทนะครับฝั่งนู้นก็ลูกแกขับอยู่นะ
ครับ
น้องโรเตอร์
ครับเดี๋ยวจากด้านล่าง นะฮะตอนนี้ด้านล่างก็ เตรียมความพร้อมกันนะฮะ
ผมจะยกหน้าที่ให้พี่บังแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะได้ไปพักบ้างนะครับ <laughs> ให้พี่บังขึ้นมา พักต่อนะครับตอนนี้นะครับบรรยากาศสดๆครับ ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ยยังถ่ายเห็นอีกเหรอเนี่ย นะครับ นี่ครับบนห้อง control นะครับ
คือบางจอสัมภาษณ์นักแข่งอาจจะ นานๆหน่อยนะฮะเพราะว่าเวลามันลดรอบ
โหเป็นไงกล้องซูม2.5 กิโล เป็นไง ไม่ธรรมดานะครับคนที่อยู่ข้างบนนั่งร้านระวังด้วยนะครับ อันตรายนะครับบน หอคอยนะฮะระวังนะครับ ดูรถแข่งได้ครับระวังสุขภาพของท่านด้วยมันสูงนะ ครับใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วนะครับเห็นไหมฮะทีมงานนะครับ สีสันครับ รถคันหน้านี่ครับพลานุภาพพลิกโลกครับ นะครับโดยบริษัทตีเพชรอิซูซุครับเรียกว่าเดี๋ยวนี้รถปิกอัพนะฮะ ระบบ ป้องกันนะครับปกป้องคนขับและผู้โดยสารเนี่ยเยี่ยมฮะ นะระบบต่างๆครับ Active Safety Passive Safety นะครับมีหมดครบนะครับถุงลมนิรภัยโอ้โหเรียกว่า ครบฮะ
จัดเต็ม
จัดเต็ม
ก็เพื่อผู้บริโภคนะฮะ
ถูกต้องครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับเดินทางถึงอย่างปลอดภัยนะครับ และการออกแบบโดยรถใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะ ผมบอกเลย สวย ไฟหน้าสวยนะครับไฟท้ายสวยนะครับการดีไซน์นะครับนี่ยิ่งมาทำเป็นรถแต่งรถแข่งเนี่ยโอ้โหยิ่งอยากขับมากขึ้นเลยนะฮะเดี๋ยวผมยกหน้าที่ให้พี่บังดีกว่านะครับเดี๋ยวจะใกล้เข้าสู่การสัญญาณถ่ายทอดสดละเดี๋ยวค่อยพี่น้องมาพบกับผมใน live streaming ต่อนะครับ
ภาพจาก ทางช่อง New 18 เมื่อสักครู่คงจะได้ดูกันไปนะครับสำหรับ พิธีเปิดการแข่งขันนะฮะสำหรับใครที่ชมอยู่ทางในระบบ live streaming ทางเพจ Racing Car Thailand นะครับและที่สำคัญนะครับ เมื่อตอนเที่ยงนะฮะเที่ยงตรงนะฮะรายการ Auto Spicy TV รสเด็ดของเรานะครับก็ย้ายเวลานะครับมาอยู่ในช่วง เที่ยงตรงนะฮะเป็นครั้งแรกของการออกอากาศในช่อง New 18 นะครับซึ่งตอนนี้รอสัญญาณภาพอยู่นะครับเราก็จะได้เห็นการแข่งขันสนุกๆไปนะการแข่งขัน ในรายการ Toyo Racing Car Thailand นะครับมีมากว่า 14 ปีแล้วนะครับ ในการแข่งขันก็ถือว่าเป็นประตูสู่การเป็นนักแข่งที่ดีนะครับเราก็พยายามให้น้องๆได้เรียนรู้นะครับรูปแบบของการแข่งขันนะฮะ แล้วก็พยายามให้เขาได้ สนุกกับสิ่งที่ชอบแล้วก็ทำในที่ที่ถูกที่ควรนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะไฮไลท์สำคัญของรายการก็จะเป็นการแข่งขันรถยนต์ในรุ่นของ Toyo Isuzu One Make Race นะครับซึ่งมีมามากกว่า 11 ปีนะครับสำหรับรถยนต์ Isuzu One Make Race นะครับ เราทำกันตั้งแต่รุ่นที่เป็นGo Series นะฮะ แล้วก็ มี X Series ตามออกมาช่วงแรกๆนะครับ หลังจากนั้นก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงสำหรับรถยนต์ Isuzu นะครับ ก็ตอนนี้นะฮะใกล้เวลาเต็มที่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะได้เข้าสู่บรรยากาศของการแข่งขันกันแล้วนะครับ วันนี้นี่แม่เป็นผลการแข่งขันใน เมื่อวาน การแข่งขันมีขึ้นในวัน ศุกร์นะครับจะเป็นวันฝึกซ้อมนะครับ วันเสาร์ช่วงเช้าเขาก็ทำการ qualify เพื่อหาลำดับสตาร์ทนะครับแล้วก็บ่ายก็จะเป็นการแข่งขันใน race 1เวลาประมาณเดียวกันนี้นะครับ ผลการแข่งขันแข่งจบ ก็ จะเป็นลำดับ สตาร์ทของวันนี้นะครับ สนุกไหมคุณโมเมื่อวานนี้
เรียกว่าเป็น story ที่เข้มข้นมากเลยนะฮะตั้งแต่การ qualify แล้วนะสำหรับ Isuzu One Make Race นะฮะจนการแข่งขัน race 1ผ่านไปเมื่อวานนะฮะเรียกว่า มันนะฮะ แล้วนักแข่งตอนนี้ฝีมือก็ค่อนข้างทัดเทียมกันนะฮะจะเห็นได้จาก การ คว้าชัยนะฮะยิ่งการคะแนนเก็บสะสมในตอนนี้ฮะต้องบอกว่าอันดับ1ถึง5นี้คะแนนเก็บสะสม เรียกว่าโอ้โหเบียดกันมาเนี่ยถ้าใครพลาดอะไรมันนิดนึงนี่เรียกว่าอันดับสะสมนี่เปลี่ยนแปลงเลยนะฮะและตอนนี้นักแข่งก็ต้องบอกว่ากำลังทำสมาธินะเพราะว่าแรงกดดันจริงๆนะฮะด้วยสมรรถนะของรถที่เท่าเทียมกันทุกคันแล้วก็ฝีมือเกรดนักแข่งตอนนี้ต้องบอกว่าทั้งตัวนักแข่งในเกรดของดิวิชั่น2ก็ฝีมือนี่ทัดเทียมกับขึ้นดิวิชั่น1ได้แล้วนะฮะ ทำให้รูปแบบเกมนี่ดูมันสะใจนะฮะ
เข้าไตเติ้ลผมจะเข้าภาพกว้างให้พี่แนะนำ ตัวเองแล้วก็ทักทายท่านผู้ชม
ตอนนี้นักแข่งแต่ละคนก็ฮะเดี๋ยวเราให้เวลาเขา เรียกว่าสมาธิต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะการแข่งขันรถนะฮะ และท้องฟ้าวันนี้ก็ค่อนข้างที่ จากที่คาดการไว้ว่าฝนน่าจะ ตก เกือบ ตลอดวันแต่ว่าเป็นแบบ แจ่มใสนะฮะ
การงานของพระเจ้ามนุษย์เขาบอกว่าห้ามรับรู้
ใช่
<laughs> นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าในช่วงของการแข่งขันจะมีอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้เดินมาก็มีปล่อยๆเหมือนกันนะ ฮะวันนี้ผมก็พยายามให้ ทุกอย่างแล้วเสร็จทันท่วงทีแล้วก็ทันเวลาเราก็เร่ง กระบวนการแข่งขันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับ คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะจะได้รับโอกาสดีกว่าก็คือใครที่อยู่ใน live streaming ก็จะได้เห็นระหว่างที่รอนะฮะ
ครับ
นี่ เราก็
แต่ที่เรากำลังดึงเวลาเพื่อให้ตรงกับสอดคล้องกับเวลา on air ทางช่อง New 18นะฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวหลายคนจะเอ๊ะงงว่าทำไม ว่าคือวันนี้มันเป็นช่วงเช้าฝนตกเนี่ย ช่ำเลยนะครับแล้วก็ในรุ่นของการแข่งขันทุกรุ่นก็ เรียกว่าตรงเวลา
อ่าฮะ
ทุกคนพยายามให้ตรงเวลาหมดนะครับแล้วก็เลยกลายเป็นว่า เรื่องหนึ่งซึ่งระเบียบวินัยของนักแข่งสำคัญมากเลยนะครับช่วย
ครับ
ทางกรรมการช่วยทางคณะผู้จัดได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้เหล่าบรรดา นักแข่งเองหรือว่าผู้สนับสนุนทุกท่านก็ได้มีเวลาอยู่กับ นักแข่งอยู่กับรถแข่ง
อ่าฮะตะกี้ก็
มากขึ้น
โอ้ดูภาพที่ผู้บริหารไป เรียกว่าไปเยี่ยมนักแข่งไปให้กำลังใจนักแข่งนี่ทุกคนเลยนะฮะมีเวลานะฮะ
โอ้โหถือว่า ฮะ ตั้งแต่การแรกยันกันสุดท้ายเพราะว่า ท่านผู้บริหาร ตอนแรกเราก็บอกคิดว่าน่าจะ พิธีเปิดอยู่ในแถวพอแล้วก็ผู้บริหารบอกไม่เป็นไรอยากให้นักแข่งได้รับความ
ครับ
ดูแลจาก
นะฮะ
ทางคณะผู้บริหารนะครับถือว่ารถยนต์อีซูซุก็
ครับ
ให้ใจเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยโตโย่แล้วก็ฮิกาวนิโตรวมไปถึงลิสไว้นะฮะล้อโลต้าทุกคน
ครับ นะฮะ
มาอยู่ในแถวแล้วก็พยายามเดินให้กำลังใจน้องๆนักแข่งแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
เหมือนกับเป็นการให้เกียรติกันนะ
ฮะ
แล้วเราก็พยายามให้ทุกคน ได้ถ่ายรูปได้สัมผัสกับ
ครับ
เหล่าบรรดา ผู้บริหารด้วยนะครับ
แล้วพูดถึงโครงการของ ตัว พลานุภาพพิกโลกนี่
ถือว่าเป็นรถที่สมรรถนะสูงแล้วก็ฉลาดมาก
เป็น ครับ
ในปีนี้เราก็พยายาม เขาเรียกว่าเรียนรู้นะฮะวันนี้มีก็ลงออกมาทำการแข่งขันร่วมใน race นี้ด้วยนะครับ
ครับ
แต่เราก็พยายามจะยังไม่นับผลเขาก็จะให้เขาวิ่งท้ายๆก่อนนะครับซึ่งเวลานั้นเร็วมากแล้วก็แต่ที่สำคัญเราก็ยังพยายามจะหาจุดที่ว่าสมบูรณ์ที่สุดของรถให้เจอซึ่งน่าจะได้เห็นกันในเร็วที่สุดสนามหน้าหรือ
อ่าฮะ ครับ ครับ ครับ
บุรีรัมย์
ครับ
เราจะได้เห็นเข้าไปวาดลวดลายกันอย่างเต็มที่เรียกว่าน่าจะยกเรสเลยนะฮะจะเป็นพลังภาพโลกนะฮะเพื่อ
ครับ คือจุดสมบูรณ์ที่สุดหมายถึงว่าใน กฎเกณฑ์ของทุก
ทุกอย่าง
เดิมแต่เรารีดสมรรถนะให้ดีที่สุด
ใช่ครับ
ในสิ่งที่ค่ายรถยนต์นั้นให้มา
ใช่ครับตอนนี้มันฉลาดเกินไปนิดนึง ฉลาดเกินตรงที่ว่าเขามีระบบ ABS มาด้วยนะแม้กระทั่งเป็นรถในตัว S หรือตัว Z นะฮะสำหรับทาง Isuzu นะครับซึ่งก็ช่วยในเรื่องของเบรก ได้ดีเกินไปนิดนึงเราก็ในสนามเราอาจจะยังไม่ต้องการถึงขนาดนั้นก็เลย
อ่าฮะ ครับ
คือ ถ้าอย่างเบรกกันบ่อยเบรกกันเยอะเนี่ยมันจะเสียเวลาเยอะใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
นักแข่งในสุดของ Isuzu One Make Race เนี่ยเขาจะใช้เบรกน้อยมากเลย
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ พยายามคันที่เร็วที่สุดตอนนี้อย่างวันนี้ทำเวลาไว้1นาที16วินาที
ครับ
นะครับถือว่า สำหรับเครื่องยนต์ standard กับการวิ่งในสนามแห่งนี้เนี่ยเร็วมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ ในสมรรถนะของการแข่งขันในค่าใช้จ่ายของการแข่งขันหรือทุกอย่างเนี่ยมัน save
อ่า
ตัวเขาเองไปได้นะครับซึ่งก็ ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ตอบโจทย์นะฮะสำหรับเหล่าบรรดาท่านที่ชื่นชอบรถยนต์ในรูปแบบของกระบะเชิงพาณิชย์นะครับ ก็นี่แหละฮะดูมีรถ safety car เราก็ใช้เป็น
ครับ
ตัว 2020 นะครับแล้วก็ตัวที่ปิดท้ายอยู่ตัวนั้นเป็น 2019
ครับ ด้วยโครงสร้างของตัวรถของ อีซูซุตัวใหม่พลานุภาพพลิกโลกนี่ รูปทรงของตัวรถนี่ค่อนข้างมิติของตัวรถเปลี่ยนไปเยอะไหมฮะ
กว้างขึ้นสำหรับฐานล้อนะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของหลังคาลาดต่ำลงมา
หลังคาลาดต่ำ
คือผมเชื่อว่าทางคณะวิศวกรหรือทางฝ่ายเทคนิค
ออกแบบอ่าฮะ
ออกแบบที่ได้พยายามดูนะฮะแล้วก็เห็นว่าลักษณะของได้รับการตอบรับจากวัยรุ่นเมืองไทยนะครับซึ่ง
อ่าฮะ ก็คือต้องมาในแนวเนี้ย
ใช่มันการถอยเครื่องเข้าหา firewall นะครับการขยายฐานล้อนี่มัน